ปิดเทอมนี้ ซีเอ็ด Learning Center ขอเชิญน้องๆ อายุ 4 ปีขึ้นไป พบกับการเรียนรู้จาก SE-ED Day Camp เรียนแบบไปเช้าเย็นกลับ กิจกรรมที่จะทำให้การปิดเทอมเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษ ที่มีให้น้องๆ เลือกถึง 4 แบบตามความสนใจ กิจกรรมแรก Fan Math น้องๆ จะได้สนุกกับการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ กับหลักสูตร Fan Math พร้อมทักษะในการคิดอย่างเป็นระบบ เข้าใจความสัมพันธ์และสามารถตอบโจทย์ได้อย่างถูกต้อง หรือจะเลือกกิจกรรม SE-ED Kiddy Art ที่จะชวนน้องๆ มาถ่ายทอดจินตนาการที่สร้างสรรค์ ผ่านชิ้นงานทางศิลปะกับหลักสูตร SE-ED Kiddy Art หรืออีกกิจกรรมที่ไม่น่าพลาด English Cooking สนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษผ่านขั้นตอนการทำอาหาร ด้วยหลักสูตร English Activity Cooking ที่จะช่วยให้น้องๆ สามารถจดจำคำศัพท์ กล้าคิด กล้าแสดงออก และสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติ และสุดท้ายกิจกรรมนักประดิษฐ์หุ่นยนต์ซูโม่ พบกับกิจกรรมที่จะทำให้น้องๆ ได้เป็นนักประดิษฐ์หุ่นยนต์ตัวน้อย พร้อมทั้งศึกษาสร้างกลไกการทำงานของหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์อย่างสร้างสรรค์ได้ด้วยตนเอง กับหลักสูตรนักประดิษฐ์หุ่นยนต์ซูโม่ และอีกหลากหลายกิจกรรมแนะนำมากมายจากซีเอ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้แล้ววันนี้ที่ร้าน ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์ทุกสาขา โทร 027398000 หรือ www.c1learning.com แล้วพบกันที่ SE-ED Learning Center ชั้น 2 อาคารจัตุรัสจามจุรีนะคะ